เงียบบ่มื้อนี้ สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามค่ำคืนพี่น้องเนาะ
บ่าวนะกับบ่าวโตโน่คือเก่า
บ่าวนะกับบ่าวโตโน่พาออกหาอยู่หากินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดโตโน่ หายามเบ็ดกบตอนกลางคืนคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
หลุดอีกแล้ว
หลุดอีกแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปได้น้องโตโน่ทั้งนะ หมาเฮ็ดเบ็ดแหละ โอ้ย สร้างว่าแท้อันนี้
บ่าวโตโน่มาได้
มาแต่หัวที่นะแต่เก่าเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย เอ้า เสือน้อยก็ได้ แล่นนำหลัง ตามหลังไอ้โตโน่ไปพี่น้องเอ้ย สบายดีน้องโตโน่ สบายดี
สบายดีป้าลุง
โตโน่คนขยัน หาอยู่หากิน อย่างไรเด้อ หญ้าเขาเจ้าดกอีหลีเนาะแถวนี้ กบน้อย โอ้ ถืกแล้วน้องโตโน่ว่ะพี่น้องเอ้ย คือคันติ่งแฮงแท้จ้ะ
โอ้
โตใหญ่บ่ โอ้ ธรรมดาได้
พอดี พอดี
อันนี้พี่น้อง เอา มันสิไปก่อน
มัน
มันแล้ว มันแล้ว
เขา
โตโน่วะ โตน้อยอ่ะซั่น โตน้อยใครก็บ่ถืกเนาะ
ถืกเจ้าโต
ถืกโตน้อยใครก็บ่ถืก ปลดเอา ปลดเอา เข้าของกรึบกรึบกับ มีกระเทือนก้อมบ่จะใส่เนาะ
เห็นก้อมแดง
แดงนำแน่
เออ ไป ไป
ตามเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย
สามอย่าง
สิมันหรือบ่มื้อนี้ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเห็นกบโตโน่วะ เบ็ดจนสิเบิดแล้วบ่โน่ มันกะโพดดอกอันนี้ พี่น้องเอ้ย ใส่เฮ้ย
ตัวน้อยๆจ้ะ
นี่พี่น้อง เอ้า เบ็ดคือเป็นอันนั้นน่ะ หึ เบ็ดคือเป็นอันนี้
แล้วมันกินเยอะ
เออ คือเป็นอันนี้ เบ็ดอยู่นอกเพิ่น ยามจนเบ็ดสิเบิดพี่น้องเอ้ย เฮาก็ถือกบ เอาแม่เนาะ
ถือได้ได้ครับ
เสือน้อยได้ เอาไปนะ ปลดเอา ยังจากหลังมาเนี่ย ห่างกันได้กบสองโตพี่น้องเอ้ย
หาลังนี้
โผดดอก หาจับหอยนั่นน่ะนี่ เรียกหน่วยละหอยนะ
สอง
สองหน่วย เอากันให้ได้สองสามหน่วย
ก็ค่อยก็ ที่กัดกับกบ
อึดคือกัน ไปพี่น้องเอ้ย
ลืม
ไปไหนละเบ็ดนะ เอาชนไป
ลืม
ลืมเบ็ด ลืมโป๊กขี้เดือนอยู่ใช่นะ อ้าวพี่น้องเอ้ยน้องโตโน่ลืมโป๊กขี้เดือนอีกเลย เดี๋ยวหายังหอยก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยโบมานกบ เปลี่ยนแผนพี่น้องเอ้ยจับเอาหอย หอยโง่หอยอันนี้พี่น้องเนาะ หรือว่าหอยขี่กระต่าย แล้วแต่ บางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นหอยโข่งพี่น้องเนาะ เอิ้นบ่คือกันพี่น้องเอ้ยใส่ดิ หน่วยน้อยแท้นี่ น้อยแล้วก็บ่เอาเลยพี่น้องเอ้ย ทำนี่เอาอยู่ ถือวัดแล้วเนาะ กบถือเบ็ดอยู่ว่ะ ไปม้อยเลย คืออึดแท้กบเนี่ยผลหน่วยนึงพี่น้องโอ้ยอยู่ เนี่ยพี่น้องเอ้ย น้ำหยวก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  ยังงุ่มไปหน่อย เฮ้ยอยู่ไหนพี่ หนึ่งหน่วย มีบ่แถวนี้ โอ้ยอึดเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่พี่น้องเอ้ยหน่วยหนึ่ง สองหน่วย สามหน่วย
หาโง่กับบ่ตี
เอาหมดตัวน้องเอ้ย บ่เอาแต่หน่วยน้อย
เขาจะเอาหาโง่นี่แหละ ก็ได้
เชอรี่บ่บ่
เอาเบิด
เอาหมดโอ้
เห็นทางตาเนี่ย
นี่พี่น้องเอาให้หมดตัวน้องวะ
แม็กดาวมาเลย
เอาติดกันเลยพี่น้องนี่
มาแกะ
มือนี่ได้อามินแกงแซ่บอยู่เด้
โอ้
คักอยู่ได้เฮ้ย
เราจะลองดู
ทาอยู่ ไป ใส่เบ็ดกบประมาณพี่น้องเอ้ย
ลอง เก็บหอยแทน
เก็บหอยแทนตัว เดี๋ยวทำเอาไหม มึงเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยอยู่แบบนี้หอยก็ได้ นี่อุ้ยมันพี่น้องเอ้ย ได้บ่น้องโตโน่ทั้งนั้น
ได้อยู่ได้อยู่
พอได้เก็บอยู่บ่ แยกกันไปพี่น้องเอ้ย
บ่ไหวเลยของก็จะขาด
สายจะขาดแล้ว ห่วย
เอามามือมา
เมื่อแล้ว ได้ลายปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้ ตัวโน่
มันกบร้ายสำนึกหน่อย
กบเต็งกบตายบ่ล่ะบ่จัก
จัก เห็นทรงหน่อยโดดนะเธอทำมา
เอารถ มันอยู่หกเนาะ อยู่ในพุ่นเลยสองหน่วยตัวโน่วะ ใส่เบิ่งใส่เบิ่ง สายจะขาดแล้วตัวโน่วะ
หัวเลย ท้องเลยอยากขาด
มาท่าเมื่อจากเมื่อ เต็มแล้ว
ยัง อีกเรื่องหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวลายอีกนี่
ก็ว่าตาย
อ้าวโอ้ ปาดโถกบตายเขาโหลแล้วกันเนี่ย ไปรอไปอีก
พอเลย
จังหน่อยเฮ้ยพอแล้ว เอา
ห้าเจ้า
ไปย่างค่ะ
ผมได้
ของใหญ่ได้ของเอานะครับของท่านได้หลายดอก ของใหญ่ซื่อ ไปเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
มันกบได้ของใจ
นี่พี่น้องคือจะอยู่นะนี่ เบิ่งบ่คักก็บ่เห็นเลยเนี่ย สองหน่วยอยู่เนี่ย ไต่งอมๆอยู่พี่น้องเอ้ย สาม หน่วยนี่สี่ ยังพี่น้องเอ้ย หาหน่วยอยู่เนี่ย เห็นอยู่บ่ครับทางน่ะ โตโน่ โอ้ยพี่น้องน้องนึงเลย อึ๊บ ตัวโน่ย่างไปทางพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย มึงไปอึ๊บ ของก่อน อึบกับ ลายตาขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย มีบ่แถวเนี่ย มีอยู่บ่ไอ้ตัวโน่
นี่
จักหน่วย พ่อแล้วเจ้าน่ะ
เออ
โอ้ เก็บให้เอาดาวสัตว์จักหน่วยนะหาหน่วย ใครไม่รู้ของเอาเจ้าว่าพ่อหรือเปล่า
What
หลายเติบได้ของง่ายได้
ของใหญ่ พอแล้วพอแล้ว
อามินอยากก้อยนะจะพอก้อยอยู่บ่เนี่ยเพื่อจิ้มมันบ่ได้ลายเด้เนี่ย
หลายหลาย กินบ่เบิดผลเมาผลแหละ
ปัดโธ่
พอกิน ถ้าบุญเอาตาพวกออกไป
หอยโข่งสิเอาตาออกบ่
เออ
ไปมือย่อยหอยเชอรี่
มันแม่นบ่หอยโขงหอยเชอรี่เด่น
บ่เหลียวหอยงงเนี่ยนะ
อืม
ไปมือย่อยหอยเชอรี่มาน้องเขาเนี่ยปืม มาตื่มกัน ไปเข้าไปน้องก่อน แทมแทมแทมพี่น้องเอ้ย สรุปผลงานก่อนพี่น้องเนาะ เบิ่งเบิ่ง มาเก็บหอยเชอรี่อยู่น้องเจ้าของแน่พี่น้องเอ้ย บัดเสียอุลีก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยหอยก็ได้ เด้พี่น้อง หอยเชอรี่หน่วยใหญ่ๆเนี่ย ส่วนว่าหน่วยน้อยน้อยหอยอันนะหอยโง่หอยโข่งหรือว่าหอยขี้กระต่ายพี่น้องเนาะ ปึ๊บ นี่พี่น้อง เบิ่งตัวโน่ได้จากนั้นน่ะโอ้ตัวโน่ได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่พุ่นหลายกว่าของอ่าวอีกอันนี้
ก็ได้จองโต
กบก็ได้ ยังหลายบ่ขี้กระเดือน
อืม ยังได้อยู่ ได้ใช้อยู่ดอกบ่อื่น
โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายเด้อพี่น้องปกไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ถึงใจอย่าลืมกดแชร์พี่น้องไว้พอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดี ไปเมื่อ